แข่งกันทายเสียงเกมออนไลน์ เฮ้ยพี่วียกครับ
ลองดิ มิว
เฮ้ย ส่วนถ้ามึงได้มึงก็มีสิทธิ์ชนะ PJY
แต่มึงไม่ได้มีทางได้
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวมึงเอาอีกแล้วมึงหนีตายตลอดเลย วันนี้นะครับผมก็จะมีเสียงเกมออนไลน์ให้เพื่อนๆของผมเนี่ยได้มาทายกันแต่ว่าเกมที่เอามาเนี่ยจะเป็นเกมที่แบบเหมาะกับอายุพวกเรา พวกคุณเป็นเกมเมอร์เป็นสตรีมเมอร์ต้องแบบว่ารู้จักเกม
เตอร์ติดแน่นอน
Free Fire
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดีดูดีอ่ะครับแนะนำตัวกันหน่อยวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรามีใครกันบ้างครับ
Chicken V ครับ
ปอครับผม
ดับเบิลแคร์
PJY
ใจร้าวโจรมีดครับ
อ่ะเดี๋ยวขอตัวอย่างก่อนเราจะมีเสียงแบบนี้แล้วใครตอบถูกเนี่ยให้ยกมือก่อนนะอย่าเพิ่งตอบนะยกมือก่อน
ยกขา
แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการว่าใครแบบยกก่อน
ถ้ามีอะไรยาวกว่ามือนี่ยกได้ไหม
อะไรที่ยาวกว่ามือครับ อ๋อ อันนี้เสียงตัวอย่าง
ครับ
เริ่ม
ขอตอบครับ
Hello. Hi.
ปวห้ามพูดห้ามพูดปวยกก่อนครับ
แล็กนรกออนไลน์
ถูกต้องนะครับ
ให้กูบอกชื่อเมืองไหม
ไม่มี มันน่า login ในควาย
กูเกือบไปอยู่ล่างมอแล้ว
โอเคประมาณนี้ยกมือก่อนอย่าเพิ่งตอบนะถ้าตอบเดี๋ยวเพื่อนอาจจะแบบลอกกันบ้าน
พวกเกมคนรวยพี่
ข้อแรกของเราครับเริ่มครับปวครับ
โยกังครับผม
โยกังเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
มึงอาจจะอยู่ใกล้มันไปกูเหมือนเห็นมึง
ไม่ใช่เพลงคามิคาเซ่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เนี่ยกูกำลังลำกบเลยนะ กูจำได้กูไม่รู้ว่ามันใส่อาวุธได้กูเอามาต่อยกบไอ้เหี้ยกูต่อย
ปวตอนนี้นำไปก่อน1แต้มนะครับเพลงที่2ครับมาครับ โอ้โหใจร้าวครับ
Maple Story
ถูกต้องนะครับ
เอ้าเดี๋ยวเกมนี้มันเกมแบบกาก
เฮ้ยผมเด็กเมเปิล
พี่ปัจจุบันเมเปิลแม่งเปิดเยอะพอกับแรกเลย
จริงเหรอ
จริง
ไอเกมที่มันกระโดดกระโดดเลยป่ะ
พี่เมเปิลสผมแม่งโคตรดี
สาธยายสาธยายเกี่ยวเมเปิลหน่อย
เพลงดีตัวละครดีเก็บเวลสบายและมีโปรเต็มไปหมดเลยครับ
ไอ้เหี้ยดูดมาเต็มหน้าจอ
รู้เปล่าโปรจะมาตอนไหน
อ๋อ
จะ6 โมงวันเสาร์ตอนเช้ามันจะมีคนไปลงดันไอ้เหี้ยจะมาโปรทุกเสาร์กูก็ตื่นไปรอมันด้วย
ไปรอดูดไปรอดูด
พี่ครับขอเข้าตีได้ไหมครับ แล้วก็ดึงบอลมาแล้วกูก็พี่ครับผมเอาด้วย ลำแม่งมาทุกเสาร์ไอ้เหี้ย ดูดขอดูด
มาข้อที่3 เฮ้ยพี่วียกครับ
ลองดิมิว
มิว
เฮ้ย
อ๋อเขาเคยขายงานเขาเคยขายงาน
รู้สึกว่า sound มันสไตล์แบบสไตล์มิว
เชโดอันนี้คือมั่วเลย
sound มันสไตล์แบบเป็นนักดนตรีไงครับ
กูจะตอบแลนใกล้ไหม
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้
แลนแล้วแลนคือเกมเรา
แลนคือเกมนักเรียน
นักเรียนตีกัน
นักเรียนตีกัน
ที่มาร้องนี้ว่าเธอเป็นลูกคุณหนู
ไม่ใช่ อันนั้นอะไรแก้ให้มันหน่อย
คืออะไรมึงเล่นอะไร
ปล่อยผ่านไป
โอเคครับพี่วีได้1แต้ม
กูพูดเลยนะตอนเนี้ยกูเกณฑ์ข้อสอบในหัวแม่งต้องมีอันหนึ่งที่กูคิดแน่นอน
ข้อที่4มาครับ
กูว่ายกไปก่อนแล้วกันตอบผิดค่อยว่ากัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ตึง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 
อะไรอะไรตอบ
ใช่กูรู้ละ
พี่บี
เฮ้ยเดี๋ยวยกใหม่ดิ
ยกใหม่ยกใหม่รอให้สัญญาณรอให้สัญญาณรอให้สัญญาณจับหูจับหูจับหูมึงไม่เล่นหน่อยนะจับหู ยก
อันนี้ไม่รู้คำตอบ
ไม่กูเคยเล่น กูมั่นใจว่ากูเคยเล่นเว้ย มันคือเกมยิงปืน
ไม่ใช่เกม พี่ผมใบ้ให้มันคือเกมนี้
ตอบครับคุณวีครับ
1
Free Fire Free Fire
เออ Free Fire
ผิดครับ
ฝ่ายเฮียพี่โคตรปัญญาอ่อนเลยบ้าป่ะ แม่งคอยแม่งกูใกล้กูอีก
กูรู้แล้ว
ไม่ตอบไม่ได้แล้ว
ตอบไม่ได้แล้ว
กูรู้แล้ว
ตอบไม่ได้แล้ว
กูรู้แล้ว Free Fire
ตอบไม่ได้แล้ว
โดนกูต้มไอ้เหี้ย Free Fire
Free Fire Free Fire
ไม่ได้
เหลือ3คนจับหูจับหูจับหู
กูรู้แล้ว
มึงยังจะให้ใหม่อีกเหรอ
ไม่
Free Fire โคตรปัญญาอ่อน
กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว
ยก ใครครับ
กูต้องก่อนแล้ว
เดี๋ยวเบิร์ดเคครับ
SF
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิด
ไม่ใช่กูรู้อ่ะแต่กูไม่พูด
ตอบ
5 4 3
ไม่ตอบกูไม่รู้
โอเคไม่รู้
มึงตอบมึงตอบ
5
ไอเกมนี้มันเต้นแล้ว
4
ออดิชั่น
3 ไม่ต้องรอยกใหม่2
กูรู้แล้ว
1อย่าพูดเลยอย่าพูด
โอเคโอเคเท่ากับว่าตอบผิดหมดนะ เดี๋ยวจะให้ฟังใหม่
ไม่ฟังแล้ว
แล้วใครยกก่อนได้ก่อนเลยนะ
กูขอตอบก่อนฟังได้ไหม
ไม่ได้ต้องเปิด เตรียมยกนะได้ยินเพลงแล้วยกได้เลย
กูมั่นใจกูยกคนแรก
Chicken V ครับ
PUBG Mobile
ถูกต้อง
แล้ว Free Fire พ่อมึงกูจะตอบอยู่กูบอกกูเคยเล่น
ผมว่าข้อดีนะ เด็ก PUBG แม่งด่า และ Chicken V ได้ไป2คะแนนโอเคครับไปข้อที่5ครับ
อะไรวะ
PJY ครับ
Roblox ครับ map ผับผับผับ
เหมือนมึงเหวอ ในฐานะที่กูเป็น main Roblox กูไม่ไหวกับมันหรอก
กวางขาวอยู่กวางเขาในกวางเลือดเขาเดินมา
อย่าไปอย่ารอ
เมื่อกี้ไม่ intro แบบเบสมันจะแบบมาก่อน
พอมึงดึกมึงไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
แม่งแค่อยากตอบอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นเลยเมื่อกี้แม่งคือเหี้ยยังไม่รู้เลยเมื่อกี้
โอเคครับ เปิดต่อเลยครับ อะไรพี่ครับ
อ๋อกูรู้แล้ว
คาซิตี้
คาซิตี้ ไม่มี
เพลงไม่เหมือนกำลังตายเลย
ครับ เปิดต่อครับ
ตายเลย
เออ
มันเหมือนกำลังตาย
กำลังตาย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูเกือบ
เกตแอม
ถูกต้องนะครับ
มันมีความแบบว่าดึบๆนิดนึง
ไม่คือบ้านกูไม่มีตังค์กูไปเล่นร้านเกมแล้ว ลำโพงมันไม่มีเบสอย่างนี้
ปวได้2คะแนน
ไม่ได้ยิดแม่เจ็บใจสัส
ต่อไปครับ ข้อที่ 6 ครับ Chicken V ครับ
ไอเกมไอเฮียที่มันยิงกันข้ามไปอะ คาบาวเหรอไม่ใช่คาบาวไออะไรนะ
ตอบ
อะไรนะไอที่มันโยนไปอะชื่อเกมอะไรวะ
ปิกาจูบอลเล่
Cat and Dog
Cat and Dog Cat Dog Cat Dog
3 2 1
คาบอมคาบอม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 
ไม่ใช่ครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะเหมือนจะมีคนยกนะครับ
เฮ้ยมึงให้กูเหอะ
มึง กูเพิ่งเล่นมันเอง
ไม่ครับ
โทษทีนะขอบคุณสำหรับคำใบ้กันเบาครับ
ถูกต้องครับ
คาบอม ก็กูรู้เกมแต่กูไม่รู้ชื่อ
ไอ้เหี้ยคาบอมคือเหี้ย
ไอ้สัตว์กูยกไม่ทัน
โอเคครับผมเราไปกันที่ข้อที่ 7 ครับ
ไอ้เหี้ยยังไม่มีแต้มเลยสัตว์
ยกแล้วครับหยุดครับหยุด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 
เหี้ยอะไรวะ
ได้ยินอะไรบ้างได้ยินอะไรบ้างเมื่อกี้
ยังไม่ได้ยินเหี้ยเลย
เดี๋ยวมันมีเวลาคิดแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ เลซิตี้เลซิตี้
แอดผิดครับ เปิดต่อครับฟังต่อครับ
ถ้าเสียงขึ้น
ต่อครับ
GTA
แอดไม่ใช่ครับไปต่อครับ อุ้ยเหี้ย
กูไม่เคยเล่นว่ะ
พวกมึงเคยเล่นทุกคน
อ่ะอันนี้เทลรันเนอร์
ถูกต้องนะครับเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคนเล่นคนไม่รู้อ่ะ
คนเล่นเกมขับแท็กซี่เกมแรกของเทเลอร์ได้ไงวะ
ผมคิดว่าผมเคยฟังและชีวิตผมมีโอกาสได้เล่นเกมน้อยเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยแล้วรู้สึกว่าดนตรีมัน
มันน่าจะเกมนี้แหละ
ใช่กูก็แทงไปเกมนี้แหละ
และ Chicken V ได้ไป3คะแนนแล้ว นะครับไปข้อที่8ครับผม อุ้ยยกอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ชักกระตุกไอ้เหี้ย
ฟังหน่อยมึงก็ฟังหน่อย
โอเค
มือ
กระบี่ผีเสื้อดาวตก
สันนิบาต
เหี้ยมึงฟังเลย
อยากได้แต้มอยู่แต้ม
ไม่รู้แพ้อ่ะมึงก็รออีกยาวๆยกอีกไม่ได้อ่ะ รอจนครบคนอ่ะ
โยเกติ้ง
อุ้ยเหี้ย
แอบไม่ใช่ครับ
เกมดี
เกมดี
คุ้นมากเลย
เอามั่วไปเลย TS ออนไลน์
ใช่ครับ
มันเกมมันดู
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
กูรู้สึกว่ามันใช่
ต้องใช่เกมนี้
มันเป็นแนวเดียวกับเมเปิล มีความคล้ายกัน โกดออนไลน์ครับ
ฟัง
เอาฟังต่อครับฟังต่อ
โกดอะไรเหมือนเมเปิลเลยนะ
เหลือมึงแล้ว
กูรู้แต่กูต้องลงเบาอีกรอบนึง
กูว่ากูเคยเล่นด้วย
อ่ะหยุดก่อน
กูจะไปฮาร์วาร์ด
หยุดก่อนครับ
อะไรอ่ะทำฟาร์มป่ะ
คุณต้องตอบกันแล้วครับ
PJY ตอบก่อนมั้งดิ
อ่ะ PJY ตอบก่อนบ้าง
ทริกสเตอร์
ผิดครับ
ที่เกมดีอีกแล้ว
เฮ้ยหน้ามาเปิดนะ
กระทิงต่อยอ่ะ
Chicken V ครับตอบครับ
อ๋ออ่ะมั่วๆก่อนก็ได้ปังยากก่อนก็ได้
แอดครับโอเคครับตอบผิดกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะให้คำใบ้1คำนะครับเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับเกมนี้ขายความน่ารักครับ
สัตว์ทุกๆเกม
และเป็นเกม
ไอ้นี่ก็ยกอีกแล้วให้มันตอบกัน
TD MMO ครับ
MMO ด้วยเหรอ
อ่ะยกตอบ
12 หาง
เดี๋ยวให้มันก่อน
อ่ะ
12 หาง
แอดครับไม่ใช่ครับคุณจะตอบเลยไม่ฟังนะ
อ่ะ
น่ารัก MMO ซีออนไลน์
ถูกต้อง เยี่ย
ลำบากกูแล้ว
เป็นยังไงครับซิลออนไลน์ซิลออนไลน์พูดหน่อย
ถึงกูจะจำเสียงเพลงเขาไม่ได้แต่กูรู้ว่ามันน่ารักที่สุด
PJY ได้มาแล้ว1แต้
ชิบหายแล้วไม่มีแต้ม
ม ตอนนี้ Double K ยังไม่มีแต้มคนเดียวนะครับผม
แต่ยกก่อนตลอดมึงยกแล้วลบหนึ่งได้ไหม
ไม่พี่ผมยังไม่มีแต้มไง
มันยกไปเหรอพี่จะได้เสียสิทธิ์
ไปข้อที่ 9 ครับผม
กูคนแรกพี่มั่นใจพี่มั่นใจคนแรก
ตอบไม่ได้ก็
พี่แกล้งตอบผิดดิแกล้งตอบผิด
ถ้าตอบไม่ได้คือเราโดนกัน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเป็นข้อเป็นแบบข้อแจก
อะไรนะเอาแบน
สาธยายหน่อยนิดนึงนิดนึง
เกมนี้มันเป็นยังไงครับ
ดนตรีนี้มันเป็นดนตรีที่ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังเต็มๆอ่ะเดี๋ยวเปิดเต็มๆเลยยังไงก็นึกถึงเกม RoV แล้วคุณจะคิดถึงแม้ว่าคุณจะเลิกไปแล้วผมเชื่อว่าคุณจะดาวน์โหลดเกม RoV กลับมาเล่นคือสมัยก่อน RoV มันไม่ได้เปลี่ยนเพลงบ่อยขนาดนี้เพลงนี้มันจะอยู่แบบเป็นปีเป็นอะไรเลย
คิดถึงเพลงคิดมาก
อ่ะครับข้อที่ 10 มาครับ
โอ้โห 100% ไอสัตว์กูพูดเลย
ทีวีครับ
เย็ดเกมอะไรวะ
ได้ยินอะไรบ้างได้ยินอะไรบ้างเมื่อกี้
เขาเยอะไง
50 50พี่ผิดผมได้
ผม
พี่ตอบผิดปุ๊บโดนลบ
โดนเลย
เอ้าพี่พูดเองอ่ะ
ตอบครับ
ผมอะว่าเป็นเกมยิงปืน แต่เกมเฮียอะไรสักเกมนี่แหละ แต่เป็นเกมยิงปืนอ่ะกูตอบ Free Fire
ผิดครับผม
แม่งไม่ตัด choice กูเลยเฮีย ตอบอะไรเนี่ย
ใจร้าวครับมา
แม่งเอ้ยตัดให้หน่อยก็ไม่ได้ตอบ Free Fire แม่งตอบ Free Fire Max นี่แม่ง เฮ้ยแม่งสองทีไม่ตัด choice ให้หน่อยวะตอบแล้ว Special Force ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับจะฟังต่อหรือจะอะไรครับ
ต่อ
ฟังต่อครับฟังต่อครับ
เฮ้ย
อันนี้ใครอ่ะ ใคร
มึงใครเนี่ย
ใคร
เดี๋ยวมันเคครับ
ตึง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 
เกมบอลเกมบอล
ตึงอ่ะตึงอ่ะตึงอ่ะ
เฮ้ยตอนเนี้ยกูสมเพศและสงสาร มันดูอยากตอบอ่ะดูอยากตอบได้อ่ะ
เมื่อกี้มันชัดมากเลยเว้ย
ใช่แต่มึงก็ไม่รู้กูรู้
แต่กูเสือกลืม
แต่มึงก็ไม่รู้กูรู้ไม่เดี๋ยวตอนเนี้ยเคแค่จิตกระตุกว่ากูต้องถูกกูต้องถูกแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะเกมอะไรวะ
ไอท่อนเมื่อกี้แม่งแบบ
เกมอะไรวะ
หัวกูเลย
คือแบบเฮ้ยมาแล้วเคแบบ
กูไม่อยากจะพูดกูตัด choice แล้ว
ตอบครับหนึ่งแต้มของมึง
พอแบงค์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอ
อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาด
ไปต่อครับ
เนี่ยไอ้ตึงตึงเนี่ยแม่งโคตร
ไม่มันมีหลายเกมที่อย่างงี้
ไม่ชัดมาก
เหมือนพีบี
แม่งพอยแบงค์ไม่ใช่เหรอวะ
กูขอ search มือถือได้ไหมกูจำชื่อไม่ได้
แบงค์ไม่ใช่
หยุดครับ
ไม่ใช่
ต้องตอบครับ
ให้ดีไวตัด choice ควร
วาโลแลนวาโลแลน
ไม่ใช่
กูโกรธว่ะ
ไม่ใช่ผิด
ฟังแล้วกูโกรธว่ะ
อ่ะปวตอบเลย
เนี่ยมันต้องเป็นเกมยิงปืนแน่เลย
กูตัด choice ให้ไง
อาจจะไม่ใช่
ใช่
ความรู้สึกว่ามันต้อง
ยิงปืน
นี่เหรอ
กูรู้แล้วมั่วเลย
ไม่ใช่แล้ว
เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่โคตรตำนานมากๆครับ
ป่วยขอบคุณมากที่บอกนะ เกมที่มึงหยิบมาตำนานทุกเกมอ่ะ
เหรอ
ใคร Battlefield
กูไม่ไหวกับมึงแล้วว่ะอ่ะในฐานะที่กูไม่สามารถที่จะตอบได้กูจะใบ้เพราะว่ากูอยากกลับบ้านเพราะตีสี่มันมีระเบิดเป็นหมูใช่ไหมแล้วมันเต้นเพลงได้ แล้วพอเต้นเพลงแล้วหิวเลือด
กูได้แต้มแล้ว
เออ
เกมนี้ มี4พยางค์
เฮ้ย เกมนี้มี4พยางค์เกมนี้มี4พยางค์
เกมนี้มี4พยางค์ชื่อกูจำง่ายแค่4พยางค์เกมนี้ชื่อว่า CS CS อะไรวะ
เสียไฟ
CS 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 ออนไลน์
CS ออนไลน์
CS CS ออนไลน์
CS C CS Family
Book
CS Family
CS CS เฮียอะไรสักอย่าง มึงอย่าทำให้กูรู้สึกไม่มั่นใจดิ
CS Family CS
ออนไลน์ CS ออนไลน์ใช่ไหม
ชื่อเกมยังไม่ถูกเลยเฮีย
CS Book
ตอบว่า
CSA
คุณจะตอบว่าคุณดับเบิลเคแต้มแรกของคุณ
CSI
CS ออนไลน์ไป
อ่ะ
ผิดครับ
พี่เหรอ
อ่ะกูอะไร
กูได้แต้มแล้วกูได้แต้มแล้วไอ้เหี้ยมันเต้นแล้วเพิ่มเลือดอ่ะ
กูไม่รู้นะ กูก๊อปไอเคแล้วกัน
มันใช่
CSGO
เซโกเป็นเคาน์เตอร์
เซโจ
โอเค
ถูกต้องแล้วครับ
เขา
เอ้ยถูกเอ้ยเออใช่
นี่คือ CSGO ครับ Counter Strike ครับ
เฮีย
มึงแพ้คนที่เล่นเกมขับแท็กซี่อ่ะ
ตอนนี้ พี่เคยเล่น Counter Strike ป่ะตอนเด็ก
เคยครับ ไม่เคยแบบ เคยรู้ว่ามันมีชื่อเกม
ตึงตึง
CSGO อยู่
ใช่เป็นเวอร์ชันออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้
CSGO ไง มันคือ
โลโก้
ก็เปิด
เฮ้ย
มันคือเคาน์เตอร์
มันเด้งขึ้นมาในหัว
จริงๆผิดนะมันต้อง CSGO ไม่ใช่ CSO
มันคือเคาน์เตอร์
ก็เหมือน .A กับ Dota
ไม่ให้แต้ม CSGO ผิด
กูแต้มเยอะ กูไม่เอา กูก็ไม่เอาก็ได้
ตอนนี้ Chicken V นำโด่งมากครับได้มาถึง5คะแน
จากที่กูแต้มกูว่าไม่มี
นตอนนี้เรา 10 ข้อแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันหน่อยก็ Chicken V ครับ5คะแนนครับปว2คะแนนครับ
กูไม่อยากรู้กูไม่อยากรู้
เดี๋ยวเป็นเค
กูไม่อยากรู้
0 คะแนน
ศูนย์
PJY 1คะแนนครับและใจร้าว2คะแนน
ขอโทษครับ เมื่อกี้เขาให้ CS ผมแบ่งเขา 0.5
ไอ้ดับเบิลเค
ได้นะได้นะกูให้นะ
ผมแบ่งให้ครับผมแบ่งให้ครับ
0.5 คะแนน เฮ้ยถ้ากูตอบถูกข้อหนึ่งกู
ผมแบ่งให้ครับผมสมเพศ
ก็นำ มันเฮ้ยนะ
ต่อไปครับข้อที่11ครับ
อุ้ยง่ายอยู่
เตอเอากูยกกับเฮียอะไรวะ
เหมือนมึงเหวออะ
อะไรวะพี่รู้เหรอ
เหมือนง่ายอยู่นะ
เตออ๋อ Cookie Run Oven Bake
ถูกต้องคร
กูตอับให้ด้วย
บ
Oven Bake เกมนี้มันจะเป็น Cookie Run เวอร์ชัน2นะผมเวอร์ชันแรกที่เราเล่นกันตอนเด็กมันจะเป็น Cookie Run ในไลน์ที่วิ่งแล้วก็ตายอันเนี้ยมันวิ่งไม่ตายมันเป็นเวลาแทน
อ๋อ
ซึ่ง ถ้ายุคเราตอนนี้จะรู้จัก Cookie Run Kingdom
ใจร้าว3คะแนนแล้วครับผมไปข้อต่อไปครับข้อที่12ครับ
ไอ้เหี้ย
กูยังรักษาศักดิ์ศรีตัวเองได้ปะ
โหยากเลย
หุย
เออไอ้เหี้ยกูเคยเล่น
เฮ้ย
กูนั่งเป็นง่อยเลยเชี่ย
เฮ้ยกูว่ากูรู้
กูเคยเล่นไอ้เชี่ย
กูว่ากูรู้
แต่กูนึกชื่อเองไม่ออกอ๋อมันชื่อเกมว่า
ขอดูหน่อยดิ
Dragon Nest
เฮ้ย
เม Dragon Nest
ใช่ไหมใช่ไหม
เชี่ย
กูว่ากูรู้
แต่เชี่ย
กูว่ากูรู้
แต่
ใช่ดักกระเด็น
หน้าแม่ง
ไม่ใช่
รู้อยู่แล้ว
หน้าแม่งโคตรแบบ
ดักกระเด็นเป็นเกมไงพูดหน่อยครับ
Dragon Nest เป็นเกมแนวลงดัน
เป็นเกม
ลงดันแบบว่าบริหารทรัพยากรแต่ก่อนกูเคยทำบั๊กอยู่ไอ้เหี้ยไปกระโดดเก็บกล่อง
ลงดัน บริหารทรัพยากร แต่ก่อนกูก็เคยทำบั๊กเก็บกล่อง
เกมนี้ต้องเป็นมังแน่นอน
มังอะไร
เหี้ย
มัง
มังกร
เออเป็นมังกรจริง
ดากอน
ใช่ดราก้อนมังกรจริงมังกรจริง
มังกรเป็นมังกร
ปอได้ไป3คะแนนนะครับผมไปต่อครับ
เหี้ยแล้วหลอนจังวะ
อุ้ยขนลุกกูได้ยินเพลงนี้ขนลุก
มึงเลิกยกเลยไหมไอ้สัตว์
โกด
เหี้ยแม่ฟังให้จบก็ไม่ได้
ใช่ปะ
เน้นยกเหี้ยไม่เน้น
ไม่ใช่ครับผมผิดครับ
เหี้ย
ถูก
คือเดาไปเพราะดนตรีแบบน่ากลัวใช่ไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยเกมมันไม่
มีเฮียอะไรในหัวเลย
เปิดต่อเลยครับ
ดีมึงไม่ตอบปังย่าไอ้เหี้ยเพลงเมื่อกี้
Phasmophobia เปล่าเว้ย
มันหนังอ่ะ
อ่ะกูมั่ว
Phasmophobia
Lineage 2
ไม่ใช่ครับ
ต่อ
จริงๆเป็นเน็ตหนึ่งมึงผิด
ผมว่าแม่งเป็นแนวเนี้ย
แนว MMO
เป็นแนวนี้แหละแต่ว่าเกมอะไรแค่นั้น
เพลงดึกดำดื๋อมากับโทนดำๆผมขอตอบว่าคาบาวครับ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังดำไม่พออีกวะ
มันแนวนี้แหละมันแนวนี้แหละ
มัน
พี่เอาให้ถูกสักเกมอะ
เมื่อกี้มีแบบ
ครับเหลืออีก 2 คนที่ยังไม่ได้ตอบเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยพี่ชาย
เกือบถูกวะ อะไรวะ
มันเป็นเกมแบบต้องมีประสาทไหม
เฮ้ยเหมือนกูเคยฟังว่ะเชื่อตอนนี้
กูไม่มีอะไรในหัวเลย
ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักเกมนี้แต่แค่ยังไม่อ๋อยังไม่เอ๊ะ
สมัยเนอร์วอล
ลำ
วอไอ้เพชรเพชร
ลำไม่ยก
เพชร
Black Desert ครับ
ไม่ใช่ครับ Chicken V ครับ
สมอนเวอร์บอลอะไรสมอนอะไรชื่อเกมอะไรนะ
ก็
โซนเนอร์วอลโซน
ไอ้เหี้ยแม่งก๊อ
สมอนวอล
เนอร์วอล
ปคำพูดกูไอ้เหี้ยแม่งได้ยินแล้วแม่งก๊อปเลย
ก็คำพูดมาเลย
ไม่ใช่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใบ้นะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกมออนไลน์ซะทีเดียวมันสามารถเล่นออนไลน์ได้ในแบบยากๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะไม่เล่นออนไลน์กัน
เอาไป อ๋อโอเค
จะเล่นกันในวงแลนครับ
วอลครับ
เฮ้ย
ผิดครับ
อ้าวงั้นกูต่อเลยครับ
จะต่อเลยเหรอไม่ฟังเลยเหรอ
กูฟังเลยถ้าไม่ใช่วอลครับกูตอบ
ฟังเอ้ยไอ้เคียฟังก่อน
สตาร์ครับ
ใช่ไหม
ผิดครับ
เอป่ะ
ผิดครับ
ขอฟัง
ขอฟังก่อน
เฮ้ยกูขออีกทีได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ขอฟังก่อน
กูรู้แล้ว
เหลืออีก2เจ้าที่ยังไม่ตอบ
กูรู้แล้ว ฟังไปก็เหมือนเดิมอ่ะมันวนอยู่แค่นี้ ไม่ช่วยอะไรหรอก
ทำไมกูใส่ตื้ออย่างวะ
เละเลย
ผิดครับ
มันกูว่าแม่งใกล้ๆนั่นแหละ
ตอบครับ
แบทเทิลเรียม
ไม่ใช่ครับ
เหี้ย
อาจจะตอบเลยเหรอ
เกมดี
ไม่รอคำใบ้
เออ
ไม่รอแล้ว
ตอบครับ
บายบายเดี๋ยว
เอาใบ้เหรอเกมนี้นะครับมีหลากหลายอาชีพเป็นแนว MO ตอบครับ
เฮ้ย
ช่วยเหรอวะ
เดียโบเดียโบเดียโบ
ถูกต้องนะครั
เ
บ
ไอ้เหี้ยกูเกือบ
มื่อ
เมื่อกี้กูส่งคำตอบให้
ถูก
กี้มันส่งคำตอบให้มึง
มึงแล้ว
มึงบอกตอนไหน
กูบอกมึงให้ตอบเดียโบ
เดโบ
ไอ้เหี้ยดีโวแม่งลึกจัดเลย
เดียโบ
มึงบอกตอนไหนวะ
เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
พูดอยู่
ไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยเล่นเดียโบเดียโบเป็นเกมไงไม่เคยเล่นเหมือนกัน
กูไม่เคยเล่นกูไม่เคยเล่นแต่มีความรู้สึกว่าเมื่อกี้กูตอบ
เคยเล่น แล้วมึงรู้จักได้ไง
ไปที่เรียมแล้วมันน่า
เอ้ากูเป็นคนตอบแบทเทิลเรียมอ่ะไม่ใช่มึง
ไม่กูตอบอะไรเล่นเลยแล้วกูมีความรู้สึกว่าไอ้เป็ดมันบอกว่าเล่นแบบไม่ออนไลน์มากก็เลยรู้สึกว่าน่าจะประมาณเกมนี้
เกมมันเข้าถึงยากหน่อยเพราะว่ามุมมองมันจะแปลกๆมันเลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเกมแนวแบบเดินลงดันอะ
รู้สึกแบบ เคยไปเล่นแล้วมันงงไม่รู้
ใช่ที่มัน
กูใช่เข้าไปมุมมองมัน
ต้องทำอะไรอ่ะ
มีแดงกับ
แปลกเลยไม่เล่น
ใช่เป็นต้นฉบับของมิว
เล่นไปอยู่ลงดัน ต้นฉบับมิว
ถ้าตอนนี้มันก็น่าจะมีเวอร์ชันที่อัปเกรดก็ POE
มันมีอัปเกรด POE
ปวตอนนี้ได้4คะแนนแล้ว
กูยังไม่มีแต้มเลย
และข้อนี้ครับคือข้อ14ครับ
Fly for Fun
ฟิปไฟฟอวันไม่ใช่ครับ
มันมีเกมชื่อเฮี้ยนี่ด้วยเหรอ
มีครับมี
มันหนังอะ
เมื่อกี้กูนึกว่าดี
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ปีเตอร์แพน
กูเหมือนดูหนังอยู่อ่ะ
เออปีเตอร์แพนปะ
ใจเราครับ
ไม่ใช่
กูตอบ
มีเวทมนต์เวทมนต์ด้วย
Tree of Savior
ผิดครับ อย่างน้อยจะได้ตัด choice
12 หาง
12 หางผิดครับ
มันคือถ่ายอยู่บนภูเขาและหญ้าและบ้านคนแคะเล็กๆกล้องวิ่งไปแบบ
แล้วก็วิ่ง กล้อง search ภูเขา
มึงตอบสโนไวท์
มั่วไปลินเนตไป
ถูกต้องนะครับ
0.5
แบ่ง 0.5 แบ่ง 0.5
เฮียอะไรวะเนี่ย
กูว่ามันต้องมีสักข้อเนี่ยกูว่ามั่วไปเรื่อยอะลินเนตอะ
ลินเนตมันเพลงอย่างนี้เหรอวะ
กูไม่รู้แต่ว่ามันเป็นแนว
คือพี่บอกพี่ไม่มั่นใจสุด แต่ตอนนี้พี่นำ
ก็ต้องบอกว่ามี2คนที่ให้คำตอบผมครับ
อ๋อให้แบ่งให้ 0.5 ครับ พี่วีตอนนี้ 5 คะแนน และข้อนี้ครับจะเป็นข้อสุดท้ายของเรานะครับ เป็นข้อที่ 15 ข้อนี้ผมจะให้ 2 คะแนน
เฮ้ย
ถ้าหมายความว่าใจเราได้ใจเราก็จะเป็น 5 คะแนนเท่ากับพวกพี่ ถ้าพี่จะไว้ได้พี่จะไว้ก็จะรอดพ้นจากการเป็นที่โหล
หรือเรียกง่ายๆว่าข้อ special นะ
ส่วนถ้ามึงได้มึงก็มีสิทธิ์ชนะ PJY
แต่มึงไม่ได้มีทางได้
แต่ถ้าพวกพี่ได้ก็ตัดโอกาสพวกนี้
ใช่ เราก็ต้องแบบแสดงความแบบเล่นน้ำใจนักกีฬาเล่นเต็มที่
ด้วยการให้ผมตอบคนแรกก่อน
เรื่องของมึงมึงตอบคนแรกมึงก็ไม่เคยถูก
เชื่อกูต้องมี Free Fire สักอัน
ยกแล้ว
อ่ะครับ ข้อนี้ 2 คะแนนครับ ข้อที่ 15 ข้อสุดท้ายของเรา เริ่มครับ ส่วนถ้ามึงได้มึงก็มีสิทธิ์ชนะ PJY
แต่มึงไม่ได้มีทางได้
อะไรไม่รู้
มึงเอาอีกแล้ว มึงหนีตายตลอดเลย
มึงตอบเลย Power Ranger ตรงเมื่อกี้ Power Ranger
กระตุก กระตุก กระตุก
Power Ranger
กระตุกไอ้สัตว์มือกระตุก
กูเหนื่อยใจมันวะ
ไอ้เหี้ยไปรายการไหนก็
ตอบครับคุณดับเบิลเคครับ
มันยังเป็นเกมออนไลน์อยู่วะ
ออนไลน์ครับ
คุยเลย
วิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ อ่ะโยเกตติ้งมา
ผิดครับ
เซเลมูนแปลงร่างพี่
มันตอบเลยญี่ปุ่น
เซเลมูนแปลงร่าง
ใช่เหมือน
ว่ามันจะออกแนวเดินเด่น
ใช่
มีโอกาส
มันเหมือนเป็นเกม
บอมเบอร์แมน
โอ้ยเหี้ยดูตีเบอร์สักทีผิดครับ
มา BNB
ไม่ใช่ครับ
กูไม่ไหวละแต่กูรู้สึกว่ามันมีเสียงเพลงยาขาวในกูขอตอบว่าออดิชั่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผิดครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใบ้นะครับผมจะพูดไปเรื่อยๆแล้วใคร คิดว่าตอบได้ก็ยกมือได้เลยเกมนี้เป็นเกมที่ใบ้ค่อนข้างยากเพราะถ้าใบ้ไปมีสิทธิ์รู้สูงมากเกมนี้ดังมากในร้านเน็ต ดังมากในร้านเน็ต
ที่มึงพูดดังทุกเกมเลยเนี่ยที่อะไรเนี่ย
และเป็นเกมที่คนเล่นน่ะมีความแบบแง้นๆนิดนึงช่วยอยู่นะช่วยเยอะนะผมช่วยเยอะนะช่วยเยอะมาก
หรือว่า
แหกกฎฟิสิกส์ เกมนี้ดังมากในร้านเน็ตและเป็นเกมที่แหกกฎฟิสิกส์คนเล่นน่ะมีความแบบแง้นๆนิดนึง
เบียว
เลซิตี้
ไอ้เหี้ยกูอะไรจะตอบเลย
เฮีย
กูอะไรจะตอบเลยไอ้เหี้ย
ชิคเก้นวีได้ไป7คะแนนนำโด่ง
เอาข้อ special
ข้อ special ข้อสุดท้าย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องบอกคะแนนขอข้อสุดท้าย
ใครชนะตอบถูกข้อนี้ชนะไปเลยที่ผ่านมาไม่เกี่ยวไม่สนช่างแม่ง
อ่ะ
เอางี้ข้อนี้เคเคตอบถูกให้ชนะแม่งเลยสัตว์อ่ะ
อ่ะถ้าข้อนี้กูตอบถูกปุ๊บให้กูชนะเลย
เออกูให้มึงชนะเลยอ่ะได้แหละ
เออกูให้มึงชนะเลยให้ปะให้ปะ
ให้ข้อนี้10คะแนน
กูไม่แย่งมึงตอบด้วยอ่ะกูไม่แย่งมึงตอบด้วย
ข้อนี้ใครตอบถูกได้10คะแนนรวมอันเก่าได้
มึงอย่าตัดออกนะ กูอยากให้มึงใส่ให้คนดูอ่ะ
ขอวุบเดียวพอละวุบเดียว
Among Us Among Us
มึง
มึงตอบเร็วกว่ากูอีกเหรอ
ไอ้ไม้ยกก่อนไม้ยกก่อน
กูยก
จริงเหรอ
กูเห็น ไม้ยกก่อน
ขอโทษนะไอ้เนี่ยสีขาว กูขอโทษ ตุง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 
ไอ้เหี้ยมึงยกเร็วกว่ากูอีกเหรอ
เกมที่เคเคส่องจอเยอะที่สุด
เดี๋ยว กูยกเร็วมาก
เกมที่ไอเค
ไม่
ทำเป็นเหมือนเก่ง
เอาข้อนี้ไอ้เหี้ยเอาอันอื่น
แต่จริงๆแล้วเปิดสองจอ
เกมที่เคทำไปกินหมูปิ้ง ผมขอตอบว่าอมองอุส
แล้วกูพูดไปแล้วเนี่ย ไม่เอาไอ้สัตว์
อมองอัสครับผม
ถูกต้องนะครับโอเคสรุปคะแนนนะครับเอาแบบขำๆเอาแบบคะแนนจริงๆนะ Chicken V นะครับ7คะแนนปว5คะแนน ใจร้าว3คะแนน
ไม่ใช่13เหรอ
ข้อนั้นขำๆไป
กูขำเหี้ยกว่ากูตอบได้ไอ้สัตว์
กูก็ได้ 20.5
PJY 1คะแนน และ Double K 0.5 คะแนน
คะแนนเหลือจากเพื่อนด้วย
ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ถึงมันไม่มีรางวัลแต่การชนะในคลิปมันคือคุณค่าทางจิตใจของพวกเราครับ
เยโด
เยโด
พูดจากใจทุกคนอะไรแบบเฮ้ยเล่นไปได้อะไรได้สะใจไง
จริงแล้วถามว่าทำไมไอเคไม่ชนะเพราะ Among Us มันชนะเพราะสองจอครับ
ก็เฮียละ สองก็เฮียละเนี่ย คนอื่นเชื่อหมด
ผมมีเพลงเหลือๆอยากทายกันเล่นๆไหมขำๆทายกันเล่นๆขำๆขำๆ
อ่ะเพลงสุดท้ายแล้วกลับบ้าน
อ่ะ
12หาง
ผมทำเพื่อเพื่อนเลย
12หาง
แต่เพื่อนผมยังโง่อยู่
เซเว่นไนท์
Golden Spatula
ไม่ใช่ครับ
TFT
ไม่ใช่ครับ
ปังย่า
อันเนี้ย กล้องค่อยๆแพนที่หน้าเพื่อนผมคนนั้นนะ
ปังย่า
ไม่ใช่ครับ
แลนด์ออนไลน์
ไม่ใช่ครับ
โยเกตติ้ง
ไม่ใช่ครับ อ่ะ
12 หาร
ถูกครับ
ตีน ตีน โคตรปัญญาอ่อน เกมควยเลยเนี่ยไม่รู้จักเลย
ไอ้เหี้ย แม่ง
ไอ้เหี้ยกูจะบ้าไอ้สัตว์กูตอบไปทุกอันกูตอบทุกอันเจออันนี้กูไม่ตอบ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไม่ได้มีบททำโทษอะไรครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
มึงไม่ควรมีข้อต่อให้เฮี้ยนี่มันดูโง่ไปอีกนะ
ไอ้เหี้ยกูตอบมาทุกอัน12หาง
กูว่าพี่วีอ่ะแม่งไม่รู้ว่า12หางคือเหี้ยแต่รู้ว่าจะเอาของมึง
แต่พอของจริงมากูไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
กูแบบ มันไปขนาดนี้แล้ว
ถ้าเขาคลิปนี้มึงไม่ถูกเลยสักข้อเลยนะเว้ย
โคตรเหี้ยเลย
ไม่ถูกเลยด้วย